สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเที่ยวตัวยง หรือเป็นคนที่นานๆจะบินไปเยี่ยมญาติหรือเพื่อนฝูงสักครั้ง คลิปนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเดินทางทางเครื่องบินทุกครั้งของคุณต่อจากนี้เลยครับ จากหัวข้อ ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากฎการตรวจความปลอดภัยที่สนามบินกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้เป็นต้นไป สนามบินทั่วโลกหลายแห่งจะเริ่มบังคับใช้กฎบางข้ออย่างเข้มงวดสุดๆ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่คุณอาจไม่เคยใส่ใจมาก่อนสำหรับหลายๆ คน ด่านตรวจความปลอดภัยคือส่วนที่น่ากังวลใจที่สุดของการขึ้นเครื่องบิน ทั้งแถวที่ยาวเหยียด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน้าตาเรียบเฉย และเครื่องสแกนที่พร้อมจะส่งเสียงร้องได้ทุกเมื่อ มันทำให้หัวใจเต้นแรงได้จริง ๆ เรามักจะให้ความสำคัญกับเรื่องใหญ่ ๆ เช่น ต้องเอาโน้ตบุ๊กออกจากกระเป๋าไหม หรือต้องถอดเข็มขัดหรือเปล่า แต่บ่อยครั้งที่สิ่งที่ทำให้เราต้องเสียเวลาที่ด่านตรวจ หรือแม้กระทั่งถูกตักเตือนและโดนปรับ คือของเล็กๆ น้อยๆ ที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหา คลิปนี้จึงเหมือนกับการฉีดวัคซีนป้องกันให้คุณล่วงหน้าครับ ผมใช้เวลาอยู่นานในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มใหม่ๆ ของการตรวจความปลอดภัยในสนามบินทั่วโลก และได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายท่าน เพื่อสรุป 7 สิ่งของอันตราย ที่หากถูกค้นเจอในสัมภาระถือขึ้นเครื่องของคุณตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป โทษเบาที่สุดคือถูกยึดนอน ตรงนั้นแต่โทษหนักอาจถึงขั้นโดนปรับเงินได้เลย ดูคลิปนี้จบ ผมรับประกันว่าครั้งต่อไปที่คุณผ่านด่านตรวจความปลอดภัย คุณจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นยิ่งกว่าใคร และสามารถหลบหลีกกับระเบิดที่อาจทำให้คุณต้องเสียเงินโดยใช่เหตุได้ทั้งหมด ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า 7 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง เรามาเล่นอะไรกันเล็กน้อยดีกว่าครับ อยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า ของที่เคยถูกยึดที่ด่านตรวจแล้วทำให้คุณเสียดายที่สุดหรือคาดไม่ถึงที่สุดคืออะไร เป็นน้ำพริกฝีมือคุณแม่ หรือเครื่องสำอางรุ่น limited ที่เพิ่งซื้อมา ลองมาแชร์กันดูนะครับว่าประสบการณ์ของใครจะเจ็บปวดที่สุดเอาล่ะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่องของผมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ ช่องของผมเชี่ยวชาญด้านการแบ่งปันเทคนิคและข้อมูลวงในที่จะช่วยให้การเดินทางของคุณประหยัดขึ้น ฉลาดขึ้น และปลอดภัยยิ่งขึ้น การกดติดตามช่องผมคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการเดินทางของคุณอย่างแน่นอน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ นี่คือ 7 สิ่งของที่เป็นเหมือนกับระเบิด คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ อย่างที่ 1 ของเหลวในโซนสีเทา ผมรู้ว่าคุณต้องบอกว่าเรื่องนี้รู้แล้วหน้าของเหลวห้ามเกิน 100 มิลลิลิตร ต้องใส่ในถุงซิปล็อกใสเรื่องเก่าแล้วเดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไป ของเหลวในความคิดของคุณ กับของเหลวในสายตาของเจ้าหน้าที่ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้มีรายละเอียดซับซ้อนกว่าที่คิดหลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไป จุดที่เจ้าหน้าที่จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษ คือสิ่งของที่อยู่ในโซนสีเทา หมายความว่าอะไร ก็คือของที่ดูเหมือนจะเป็นของแข็ง แต่จริงๆแล้วถูกจัดอยู่ในหมวดของเหลว เจล หรือสเปรย์นั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างที่คนโดนกันบ่อยที่สุด น้ำพริกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง หรือแจ่วบอง คุณอาจจะคิดว่านี่มันของกินนะ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่แล้ว อะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นของหนืด เป็นเพส หรือใช้ทาได้ถือเป็นของเหลวทั้งหมด ผมเคยเห็นคุณป้าท่านหนึ่งตั้งใจจะเอาน้ำพริกเจ้าดังที่เพิ่งตำเสร็จใหม่ๆไปฝากลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศ แต่ก็ต้องถูกสกัดไว้ที่ด่านตรวจ คุณป้าไม่เข้าใจเลย และพยายามอธิบายกับเจ้าหน้าที่ว่านี่มันไม่ใช่ของเหลวนะ มันเป็นของแข็ง แต่เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงแค่ชี้ไปที่คู่มือกฎระเบียบ และบอกด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าคุณป้าต้องทิ้ง หรือไม่ก็กลับไปทำเรื่องโหดใต้ท้องเครื่องครับ สุดท้ายคุณป้าก็ได้แต่มองน้ำพริกที่เต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจถูกทิ้ง ลงถังขยะต่อหน้าต่อตา ลองคิดดูสิครับว่ามันน่าเสียดายขนาดไหน โยเกิร์ตเนื้อข้นพุดดิ้งหรือแม้กระทั่งปลาร้าสับก็ถูกนับเป็นของเหลวทั้งหมดเช่นกัน หลายคนชอบนำอาหารพื้นเมืองติดตัวไปด้วยเวลาเดินทาง แต่ตราบใดที่มันไม่ใช่ของแข็ง 100% เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์จัดให้มันเป็นของเหลวได้ทันที เพชาติเงียบในกระเป๋าเครื่องสำอาง สาวๆ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ มาสคาร่า ลิปกลอส รองพื้นชนิดน้ำ ครีมกันแดด หรือแม้กระทั่งยาสีฟัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นของเหลวครับ ผมเข้าใจว่าลิปกลอสรุ่น limited ของคุณอาจมีปริมาณแค่ 5 มิลลิลิตร แต่ถ้าบนขวดระบุว่า 10 มิลลิลิตร แล้วคุณไม่ได้ใส่มันไว้ในถุงซิปล็อกใส่ตามที่กำหนด ก็จะถูกสั่งให้เอาออกมาอยู่ดี ที่น่าเจ็บใจที่สุดคือสเปรย์ฉีดผมกระป๋องใหญ่ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ไปเกือบหมดแล้ว แต่เจ้าหน้าที่เขาดูที่ปริมาตรของภาชนะ ไม่ใช่ปริมาณที่เหลืออยู่ ถ้าขวดนั้นเกิน 100 มิลลิลิตร ต่อให้เหลืออยู่แค่หยดเดียวก็ไม่สามารถผ่านได้ครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายมากครับจำหลักการเดียวคือ ถ้าคุณสามารถทาป้าย สเปรย์หรือเทมันออกมาได้ สิ่งนั้นคือของเหลวของทุกอย่างเหล่านี้ ถ้าไม่ซื้อขนาดพกพา travel size ก็ต้องแบ่งใส่ขวดเล็กๆ ที่มีขนาดไม่เกิน 100 มิลลิลิตร แล้วรวมทั้งหมดใส่ไว้ในถุงซิปล็อกใส่ แต่ถ้าไม่แน่ใจวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือโหลดใต้ท้องเครื่องครับ อย่าพยายามเสี่ยงเพื่อความสะดวกเล็กๆ น้อยๆ สุดท้ายอาจจะต้องมานั่งเสียดายของที่สนามบินอย่างที่ 2 power bank ที่ไม่ระบุข้อมูลชัดเจน สมัยนี้ใครๆ ก็ต้องพก power bank เพราะถ้ามือถือแบตหมดก็เหมือนกับโลกแตก ทุกคนรู้ดีว่า power bank มีแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ข้างใน จึงต้องนำติดตัวขึ้นเครื่องห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด แต่ปัญหาอยู่ตรงไหน อยู่ที่ฉลากบอกความจุครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป สายการบินและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะตรวจสอบฉลากบน power bank อย่างเข้มงวดสุดๆ เหตุผลก็เพราะแบตเตอรี่เทียมมีความเสี่ยงที่จะลุกไหม้ได้เองเมื่ออยู่ในสภาพความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงในห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่อง ซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงด้านความปลอดภัย ดังนั้นกฎข้อนี้จึงไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น โดยทั่วไปกฎคือ ความจุไฟฟ้าต่ำกว่า 100 วัตต์ชั่วโมง วัตต์ชั่วโมง สามารถนำขึ้นเครื่องได้ แต่แนะนำว่าไม่ควรเกิน 2 ก้อน ความจุไฟฟ้าระหว่าง 100 ถึง 160 วัตต์ชั่วโมง ต้องแจ้ง และได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อน ความจุไฟฟ้าเกิน 160 วัตต์ชั่วโมง ห้ามนำขึ้นเครื่องเด็ดขาด แต่กับดักที่ใหญ่ที่สุดคือ power bank ของคุณ ไม่มีฉลากระบุค่า WO ที่ชัดเจน เพื่อนๆ หลายคนซื้อ power bank ที่ระบุแค่ค่า mAh มิลลิแอมป์ชั่วโมง เช่น 20,000 mAh ในสายตาของเจ้าหน้าที่ power bank ที่ไม่มีค่าวัตต์ต่อก็ไม่ต่างอะไรกับวัตถุระเบิดที่ไม่ทราบชนิด เขาไม่มีเวลาและไม่มีหน้าที่มานั่งกดเครื่องคิดเลข เพื่อแปลงค่าให้คุณขั้นตอนการปฏิบัติงานของเขา คือ ถ้าข้อมูลไม่ชัดเจน ยึดสถานเดียว ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ซื้อ power bank ราคาแพงมาก บอกว่าความจุสูงปรี๊ดเขาเอาสติกเกอร์เท่ๆ มาแปะเต็มไปหมดจนไปทับส่วนที่ระบุความจุ พอถึงด่านตรวจเจ้าหน้าที่พลิกดูยังไงก็หาไม่เจอ และกำลังจะยึดไว้เพื่อนผมตกใจมาก รีบแกะสติกเกอร์ออก เดี๋ยวนั้นจนเห็นตัวเลขความจุถึงได้รอดไปอย่างหวุดหวิด กรณีอื่นๆที่เจอบ่อยคือ ตัวหนังสือบน power bank เลือน หายไปตามการใช้งาน หรือซื้อของราคาถูกที่ไม่มีเครื่องหมายมอก หรือไม่มีฉลากใดๆเลยแบบนี้ โดนยึดแน่นอน100%นะไม่มีทางต่อรองได้เลย พอคุณเดินผ่านไป power bank ก้อนนั้นก็จะถูกส่งไปทำลายทันที เงินหลายร้อยบาทของคุณก็จะหายวับไปกับตาวิธีป้องกัน ตอนซื้อ power bank ต้องเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน และมีตัวเลขค่าวัตต์พิมพ์ไว้อย่างชัดเจน ก่อนออกจากบ้านให้ตรวจสอบอีกครั้งว่าตัวหนังสือยังอ่านออกได้ชัดเจนหรือไม่ ถ้ามันเลือนลางไปแล้วก็ควรเปลี่ยนอันใหม่ หรือถ่ายรูปสเปคของมันเก็บไว้ในมือถือเพื่อแสดงให้เจ้าหน้าที่ดู ห้ามนำผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีที่มาที่ไปขึ้นเครื่องบินเด็ดขาด ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องครับ อย่างที่ 3 ของที่เป็นผงในปริมาณเกินกำหนด กฎข้อนี้นะว่ายังค่อนข้างใหม่ หลายคนจึงยังไม่รู้และตกม้าตายกันเยอะ โดยเฉพาะคนที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์ต้องระวังเป็นพิเศษ หลังจากเหตุการณ์เศษ9ส่วน11 ทุกคนตื่นตัวอับของเหลวมาก แต่ต่อมาก็มีการค้นพบว่าผงบางชนิด ก็สามารถนำไปผลิตวัตถุอันตรายได้เช่นกัน หลายประเทศจึงออกกฎจำกัดปริมาณของที่เป็นผงในสัมภาระถือขึ้นเครื่อง โดยกำหนดว่าผงที่ไม่ใช่ยาหรือนมสำหรับทาต้องมีปริมาณรวมกันไม่เกิน 350 มิลลิลิตรอะไรบ้างที่นับเป็นผง เครื่องสำอาง แป้งฝุ่น แป้งอัดแข็ง อายแชโดว์ แป้งเย็น อาหาร กาแฟผง นมผง โปรตีนผง เครื่องปรุงรส แป้งทำอาหาร ยา ยาสมุนไพรชนิดผง อาหารเสริมชนิดผงต่างๆ หัวใจสำคัญของกฎนี้คือปริมาณรวม คุณอาจจะมีแป้งฝุ่น 50 มล เวย์โปรตีน 200 มล และพริกป่นอีก 150 มล เมื่อดูทีละอย่างก็ไม่เกิน แต่พอนำมารวมกัน มันเกิน 350 มล ไปแล้วที่ด่านตรวจเจ้าหน้าที่จะขอให้คุณนำของที่เป็นผงทั้งหมดออกมา วางบนถาดเพื่อผ่านเครื่องเอ็กซเรย์แยกต่างหาก หากเจ้าหน้าที่สงสัยหรือเห็นว่าปริมาณรวมมันดูเยอะเกินไป เขามีสิทธิ์ที่จะเปิดภาชนะเพื่อตรวจสอบหรือแม้กระทั่งยึดไว้ ลองนึกภาพคุณถูกเจ้าหน้าที่ขอให้เทแป้งฝุ่น ลาเมอ ราคาแพงของคุณออกมาเล็กน้อยเพื่อตรวจสอบท่ามกลางสายตาคนมากมาย มันน่าอายขนาดไหน ยิ่งสำหรับสายฟิตเนสเวย์โปรตีนกระปุกหนึ่งอาจจะแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินเสียอีก ถ้าต้องมาถูกยึดเพราะเรื่องนี้คงขาดทุนยับเยิน วิธีป้องกัน อย่างแรก ตรวจสอบก่อนว่าประเทศปลายทางที่คุณจะไปมีกฎนี้หรือไม่ โดยเฉพาะถ้าจะไปอเมริกาออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์หรือต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่นั่น อย่างที่สองนำผงที่ไม่จำเป็นทั้งหมดโดยเฉพาะกระปุกใหญ่ ๆ ใส่ในกระเป๋าเดินทางที่จะโหลดใต้ท้องเครื่องนี่คือวิธีที่ง่าย และจบปัญหาที่สุด แต่ถ้าจำเป็นต้องพกติดตัว เช่น แป้งฝุ่นสำหรับเติมหน้าระหว่างวันก็ให้แน่ใจว่าเป็นขนาดเล็ก และเมื่อรวมกับผงอื่นๆ และไม่เกินกำหนด ตอนผ่านด่านตรวจก็ควรหยิบออกมาวางบนถาดให้เจ้าหน้าที่เห็นอย่างชัดเจน จะช่วยลดเวลาในการสื่อสารไปได้มากครับ อย่างที่ 4 ไฟแช็กเกิน 1 อัน หรือไฟแช็กชนิดพิเศษนี่เป็นข้อผิดพลาดที่คนสูบบุหรี่มักจะทำกันหลายคนคิดว่าไฟแช็กอันเล็กนิดเดียวเหน็บไว้ในกระเป๋ากางเกงก็คงไม่เป็นไร แต่กฎของแต่ละสนามบินนั้นแตกต่างกันไป กฎสากลทั่วไปคือ ผู้โดยสาร1คนสามารถพกไฟแช็กธรรมดาได้ 1 อัน หรือไม้ขีดไฟกลักเล็ก1กักเท่านั้น และต้องนำติดตัว สังเกต keyword นะครับ1อัน ถ้าคุณพกไว้ในกระเป๋ากางเกง1อัน และใส่สำรองไว้อีกอันในกระเป๋าเป้ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ อันที่อยู่ในเป้จะถูกยึดนำติดตัว หมายความว่าคุณต้องเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อ และเดินผ่านเครื่องสแกนไปพร้อมกับคุณ ถ้าคุณใส่มันไว้ในกระเป๋าอาเป้แล้วผ่านเครื่องเอกเซอร์เมื่อเจ้าหน้าที่เห็น เขาก็จะขอให้คุณหยิบมันออกมาทิ้งอยู่ดี ไฟแช็กธรรมดา คือไฟแช็กแบบใช้แล้วทิ้ง หรือไฟแช็กซิโป้ที่ต้องเติมเชื้อเพลิงเหลว แต่ไฟแช็กชนิดกันลมหรือที่เรียกว่าไฟฟู่ที่เปลวไฟเป็นสีฟ้า และมีแรงดันสูงนั้นห้ามนำขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาด เพราะอุณหภูมิของเปลวไฟสูงเกินไปและมีความเสี่ยงมากกว่า หลายคนชอบสะสมไฟแช็กซิปโป้ หรือยี่ห้ออื่นที่มีดีไซน์สวยๆ และอยากจะพกติดตัวไว้ แต่สุดท้ายก็ต้องถูกบังคับให้เลือกเก็บไว้แค่อันเดียวที่ด่านตรวจความเจ็บปวดนั้นใครจะเข้าใจบางคนตั้งใจซื้อไฟแช็กเป็นของฝากให้เพื่อน แต่ซื้อมาทีเป็นแผง สุดท้ายก็ต้องจำใจทิ้งทั้งหมดที่สนามบิน เรื่องนี้อาจไม่ถึงกับโดนปรับแต่ถูกยึดแน่นอน ซึ่งไม่เพียงแต่จะเสียของแต่ยังทำให้คุณเสียเวลาที่ด่านตรวจอีกด้วย ถ้าวันนั้นแถวยาวมากๆ คุณอาจจะไปขึ้นเครื่องไม่ทันเลยก็ได้ วิธีป้องกันหากคุณสูบบุหรี่ ให้พกไฟแช็กที่ธรรมดาที่สุดไปแค่อันเดียวและเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือเสื้อของคุณ ไฟแช็กที่มีราคาแพง มีคุณค่าทางจิตใจ หรือไม่แน่ใจว่าตรงตามกฎหรือไม่ไม่ควรนำไปด้วยเด็ดขาดสำหรับไม้ขีดไฟก็เช่นกัน ต้องเป็นไม้ขีดไฟนิรภัยเท่านั้น วิธีที่ง่ายที่สุดคือไปหาซื้อเอาที่ปลายทางไฟแช็กอันหนึ่งราคาไม่กี่บาท ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเลยครับ อย่างที่ 5 ของใช้ในชีวิตประจำวันที่อาจใช้เป็นอาวุธได้ หมวดหมู่นี้เป็นอะไรที่น่าเจ็บใจและก่อให้เกิดข้อโต้เถียงได้ง่ายที่สุด เพราะในสายตาของคุณมันคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวก แต่ในสายตาของเจ้าหน้าที่มันอาจเป็นอาวุธได้ ตะไบเล็กๆ บนกรรไกรตัดเล็บ หลายคนพกที่ตัดเล็บติดตัวเพื่อสุขอนามัย แต่ที่ตัดเล็บส่วนใหญ่มักจะมีตะไบหรือมีดเล็กๆ พับเก็บได้ติดมาด้วย หากส่วนใบมีดนั้นแหลมคมเกินไปหรือมีความยาวเกินกำหนด ก็อาจถูกยึดได้ ที่เปิดขวดไวน์แบบมีมีด เวลาไปเที่ยวยุโรป หลายคนชอบซื้อไวน์กลอับมาที่เปิดขวดไวน์แบบมืออาชีพ มักจะมีมีดเล็กๆสำหรับกรีดฟอยล์ที่ปากขวด ซึ่งมีดอันนี้มีโอกาสสูงมากที่จะถูกเจ้าหน้าที่ยึดไว้ กรรไกรเล็ก เช่นกรรไกรกันคิ้วในกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือกรรไกรพกพาในกล่องดินสอ กฎทั่วไปคือใบมีดต้องยาวไม่เกิน 6 เซนติเมตร และต้องเป็นปลายยมหากเป็นปลายแหลม ต่อให้เล็กแค่ไหน ก็อาจถูกมองว่าเป็นวัตถุอันตรายได้ มีดพกอเนกประสงค์ ไอ้นั่นไทยสิคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งหรือสายช่างจะชอบพกของแบบนี้มาก แต่มันคือของแสลงสำหรับด่านตรวจเลยครับ เพราะมันรวมทั้งมีดสิ่วและอุปกรณ์ต้องห้ามอื่นๆไว้ในอันเดียว ต่อให้คุณไม่เคยใช้ใบมีดของมันเลย แต่ตราบใดที่มันยังอยู่ คุณก็ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น ปัญหาที่ยุ่งยากที่สุดคือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีอำนาจในการตัดสินใจขั้นสุดท้าย เขาสามารถประเมินตามสถานการณ์ตรงหน้าได้ว่า ของชิ้นนี้ดูเป็นภัยคุกคามหรือไม่ และสามารถยึดได้ทันทีการไปเถียโง่กับเขาว่า มีดมันไม่คมเลย ผมเอาไว้ตัดได้เฉยๆ ไม่มีประโยชน์เลยครับ เพราะหลักการแรกของความปลอดภัย คือการกำจัดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งหมดวิธีป้องกัน ตอนที่คุณจัดกระเป๋าลองคิดในมุมของเจ้าหน้าที่ดูสักครั้ง อะไรก็ตามที่มีใบมีดมีปลายแหลม หรืออาจใช้ในการงัดแงะหรือแทงได้ ขอให้เอาใส่กระเป๋าเดินทางที่จะโหลดใต้ท้องเครื่องโดยไม่ลังเล ซึ่งรวมถึงมีดเล็กๆกรรไกรปิ่นปักผมโลหะปลายแหลม ไม้เท้าเดินป่า หรือแม้กระทั่งขาตั้งกล้องบางรุ่นจำไว้เสมอว่า เมื่อไหร่ที่ไม่แน่ใจให้โหลดอย่าไปท้าทายอำนาจของเจ้าหน้าที่เลยครับ มันเสียเวลาและเสียอารมณ์เปล่าๆอย่างที่ 6 ยาและอาหารสำหรับทารกที่ไม่ได้สำแดงล่วงหน้า ผมเข้าใจว่าคุณแม่ที่มีลูกเล็กหรือผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาประจำเมื่อเห็นหัวข้อนี้ อาจจะกังวลใจไม่ต้องห่วงครับ สนามบินมีข้อยืดหยุ่นให้ โดยอนุญาตให้คุณสามารถนำอาหารสำหรับทารกและยาที่เป็นของเหลวในปริมาณที่จำเป็นสำหรับใช้ระหว่างการเดินทางเกิน 100 มิลลิลิตรได้ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ขั้นตอนครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าในเมื่อกดอนุญาตก็นำของพวกนี้ปนไปกับสัมภาระอื่นๆ แล้วผ่านด่านตรวจไปเลย ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ ขั้นตอนที่ถูกต้องคือ 1. นำออกมาล่วงหน้าก่อนที่คุณจะวางกระเป๋าบนสายพานเอกซเรย์คุณต้องนำของเหลวพิเศษเหล่านี้ออกจากกระเป๋า 2. แจ้งเจ้าหน้าที่โดยตรงบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า สวัสดีครับค่ะ นี่คือนมที่ลูกต้องดื่มบนเครื่องครับค่ะ หรือนี่คือยาชนิดน้ำที่คุณหมอสั่งครับค่ะ 3. ยอมรับการตรวจสอบเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่อาจจะขอให้คุณเปิดขวดเพื่อดมกลิ่น ใช้เครื่องมือสแกนพิเศษ หรือแม้กระทั่งขอให้คุณลองดื่มให้ดูเล็กน้อย เพื่อพิสูจน์ว่ามันปลอดภัยหากคุณไม่ได้สำแดงล่วงหน้า แต่รอให้เครื่องเอกซเรย์ตรวจพบสิ่งผิดปกติ แล้วเจ้าหน้าที่มาเรียกให้คุณเปิดกระเป๋าเพื่อค้นหาของเหล่านั้น สถานการณ์จะเปลี่ยนไปทันที เขาจะมองว่าคุณมีเจตนาซ่อนเร้น และกระบวนการตรวจสอบจะเข้มงวดและยาวนานขึ้นมาก อย่างบอกก็แค่เสียเวลา แต่ถ้าหนักหน่อยแล้วยาของคุณไม่มีใบรับรองแพทย์แนบมาด้วย ก็อาจถูกยึดเป็นของต้องห้ามได้เลย คราวนี้เรื่องใหญ่แน่นอนครับ ผมเคยเจอคุณแม่ท่านหนึ่งที่ใส่กระติกน้ำร้อนสำหรับชงนมให้ลูกไว้ในกระเป๋าแล้วผ่านด่านตรวจเลย พอถูกเรียกให้หยุด เธอก็ถูกเจ้าหน้าที่ซักถามอย่างเคร่งเครียดเป็นเวลานาน แถมยังต้องเทน้ำออกมาเพื่อตรวจสอบกระติกอีกทำให้เธอดูทุลักทุเลมาก และลูกก็เริ่มร้องไห้งอแงเพราะต้องรอ แต่เธอเพียงแค่หยิบมันออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่แรก ทุกอย่างอาจจะเสร็จภายใน 1 นาทีด้วยซ้ำ วิธีป้องกันของเหลวที่จำเป็นสำหรับการเดินทางที่เกิน 100 มิลลิลิตรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยาอาหารทารกหรืออินซูลินให้แยกใส่ถุงไว้ต่างหาก ถ้าเป็นไปได้ให้แนบสำเนาใบรับรองแพทย์ฉบับภาษาอังกฤษไปด้วยเมื่อถึงด่านตรวจ ให้หยิบออกมาเป็นอย่างแรกและแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบอย่างเปิดเผย จำไว้ว่าความจริงใจของคุณจะช่วยประหยัดเวลาและลดปัญหาที่ไม่จำเป็นได้มหาศาลอย่างที่ 7 อุปกรณ์ป้องกันตัวทุกรูปแบบนี่อาจเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาของทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้เลยครับเพื่อนๆหลายคน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว เพื่อความปลอดภัยอาจจะห้อยสเปรย์พริกไทยเล็กๆไว้กับพวงกุญแจ หรือเก็บเครื่องช็อตไฟฟ้าไว้ในรถ และตอนที่รีบไปสนามบิน ก็คว้ากระเป๋าใบนั้นติดมือไปด้วย โดยลืมไปเลยว่ามีของสิ่งนี้อยู่ข้างใน โปรดจำไว้ว่าสเปรย์พรอีกไทย เครื่องช็อตไฟฟ้า สนับมือ หรืออุปกรณ์ป้องกันตัวเชิงรุกทุกชนิด ในทางกฎหมายการบินถือเป็นอาวุธ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกยึดอีกต่อไปแล้ว ในหลาย ๆ ประเทศการพกพาสิ่งของเหล่านี้เข้าสู่พื้นที่ตรวจความปลอดภัยของสนามบินถือเป็น การกระทำที่ผิดกฎหมาย เมื่อถูกตรวจพบ สิ่งที่คุณต้องเผชิญอาจไม่ใช่แค่ค่าปรับ แต่คือการถูกตำรวจสนามบินควบคุมตัวไปสอบสวน มีประวัติอาชญากรรม หรืออาจถูกดำเนินคดีได้ แผนการเดินทางทั้งหมดของคุณจะพังทลายลงทันที และคุณจะเจอกับปัญหาใหญ่ที่คาดไม่ถึง หลายคนอาจจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ แค่ลืมเอาออกขอโทษด้วยครับ แต่ในทางกฎหมาย การลืมไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่มีน้ำหนัก เจ้าหน้าที่ดูที่ผลลัพธ์ไม่ใช่เจตนา เมื่อในกระเป๋าของคุณมีสิ่งที่ไม่ควรอยู่ คุณก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น วิธีป้องกัน ก่อนจะออกจากบ้านไปสนามบินวินาทีสุดท้าย ขอให้คุณเช็คอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายอย่างละเอียดที่สุด เทของออกจากกระเป๋า ถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือแม้กระทั่งกระเป๋ากางเกงทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีวัตถุเหล่านี้หลงเหลืออยู่ โดยเฉพาะกระเป๋าใบที่คุณไม่ค่อยได้ใช้ แต่หยิบมาใช้ในวันเดินทางพอดี มักจะเป็นแหล่งซ่อนกับระเบิด ที่ถูกลืมเหล่านี้ได้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ความประมาทเพียงชั่ววูบ มาทำลายการเดินทางทั้งซิปของคุณความปลอดภัยควรเริ่มต้นจากการเคารพกฎไม่ใช่การพึ่งพาสิ่งของต้องห้ามเหล่านี้ครับ ผมเข้าใจดีครับว่ากฎระเบียบเหล่านี้ฟังดูจุกจิกและไม่ค่อยยืดหยุ่น แต่เราต้องเข้าใจว่าเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของการตรวจความปลอดภัยที่สนามบินคือการรับประกันความปลอดภัยในการเดินทางของพวกเราทุกคน ทุกครั้งที่การตรวจดูเข้มงวดเบื้องหลังของมันคือความรับผิดชอบต่อชีวิตคนหลายร้อยคนบนเครื่องบิน ในฐานะผู้โดยสาร สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการศึกษากฎเกณฑ์ล่วงหน้าและเตรียมตัวให้พร้อม จดจำประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ไว้ และก่อนเดินทางครั้งต่อไป สละเวลาสัก 5 นาทีเพื่อตรวจสอบสัมภาระของคุณ 5 นาทีนี้อาจช่วยคุณประหยัดเงินค่าปรับได้หลายร้อยหรือหลายพันบาท และที่สำคัญกว่านั้นคือช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาและความรู้สึกไปกับความกังวลใจที่สนามบินทำให้คุณเริ่มต้นการเดินทางด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลายและมีความสุขครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และช่วยแชร์ไปให้ครอบครัวหรือเพื่อนๆ ที่คุณห่วงใย และมีแผนจะเดินทางเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้เร็วเท่าไหร่ก็มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นเท่านั้น จะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยใช่เหตุครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ